ใครมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมหยิบมาทำขนมกล้วยง่ายๆ ไม่ต้องใส่น้ำตาลด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีแค่กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ ใช้ 6 ผล เกลือป่นเล็กน้อย แป้งสาลีอเนกประสงค์ 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มะพร้าวตามชอบเลยค่ะ
ก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ในคลิปเราใช้เป็นถุงมือพลาสติกเกรดอาหารนะคะ มีความเหนียวไม่ขาดง่าย ใส่แล้วกระชับทำอาหารถนัดมือมากๆเลยค่ะ มีไซส์ S M L ให้เลือกนะคะ 1 กล่องก็จะมีทั้งหมด 100 ชิ้นราคาแค่หลักสิบเท่านั้นค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนอยากได้เดี๋ยวจะแปะพิกัดตะกร้าไว้ให้นะคะ เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วเราก็จะเพิ่มตัวงาขาวกับงาดำคั่วลงไปนะคะ ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เอาไปเกลี่ยใส่หม้อทอดเลยค่ะ ก็เกลี่ยให้หน้าเขาเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปอบที่ไฟ 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ 20 นาที ขนมของเราก็จะสุกดีแล้วนะคะ
ตัวขนมก็จะมีความหนึบหนับสู้ฟันนะคะ หอมกลิ่นกล้วยกลิ่นงานะคะ แล้วก็ได้ความหวานจากกล้วยน้ำว้าเต็มๆค่ะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ